สำหรับใครที่กำลังมองหาหูฟังบลูทูธที่มีประสิทธิภาพอยู่นะครับวันนี้ผมมีอีกตัวมานำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเจ้าตัวนี้คือตัวไหนนะครับเจ้าตัวนี้คือคาวารหัสของเขาคือ K20 นะครับเป็นหูฟังที่มีระบบ AI ในการประมวลผลระบบการตัดสัญญาณ Noise Cancelling ด้วยนะครับถือว่าเจ๋งมากๆเดี๋ยวผมจะพาไปเจาะรายละเอียดกันนะครับว่ารายละเอียดเป็นยังไงสำหรับเจ้า K20 นะฮะเริ่มจากสิ่งที่เขามีมาให้กันก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรมาให้บ้างเริ่มจากส่วนแรกตัวนี้จะเป็นกระเป๋านะครับเมื่อเปิดออกมาเนี่ยจะมีตัวหูฟังอยู่ด้านในบวกกับคู่มือการใช้งานมีสายสำหรับการเชื่อมสัญญาณเพื่อทำการชาร์จนะครับโดยสายตัวนี้เป็นสาย Type C และที่ขาดไม่ได้ตัวนี้เขาจะมีซิลิโคนในการนำมาเปลี่ยนตัวหูฟังได้กรณีที่หูใครเนี่ยรูหูไม่เท่ากันก็สามารถเอาไปปรับเปลี่ยนได้ด้วยถือว่าครบมากๆ ฟูมากๆในตัวกล่องนะครับจุดเด่นเขาระบุมาชัดเจนบอกว่าตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆด้วยระบบ AI เวอร์ชัน5.1 นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปฟังเสียงกันว่าเป็นยังไงมีปุ่มสำหรับเปิดปิดไมโครโฟนได้นะครับน้ำหนักเบามากๆใส่สบายสามารถใช้งานได้ทั้งหูซ้ายและหูขวารองรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้2เครื่องในเวลาเดียวกันด้วยถือว่าครบครันสุดๆเลยสำหรับจุดเด่นของเขาสำหรับสเปค KAWA K20 นะครับในการใช้งานตัวนี้ Bluetooth เขาจะใช้ระบบ 5.1 ชิปเซ็ต Qualcomm QCC 3020 จากประเทศอังกฤษเลยนะครับในการประมวลผลตรงนี้ Processing จะใช้ระบบ AI เวอร์ชัน5.1 ตัดเสียงรบกวนและเชื่อมต่อได้ไวมากๆเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะรายละเอียดในการเชื่อมต่อการใช้งานที่ 22 ชั่วโมงต่อเนื่องนะครับ standby ได้ถึง 600 ชั่วโมงแต่การชาร์จใช้เวลาแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้นถือว่าเจ๋งสุดๆเลยไมโครโฟนตัวนี้เป็นของซิลิคอนนะครับผมตัว Voice จะมีระบบ aptX ในการรองรับฉะนั้น HD Voice ออกมาชัดแน่นอนบวกกับส่วนสุดท้ายตรงนี้เคเบิลจะใช้รูปแบบ USB Type C ในการชาร์จพลังงานเข้าตัวหูฟังได้นะครับสเปคจัดเต็มกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปผมพาไปเจาะรายละเอียดดีไซน์และข้อมูลอื่นๆสำหรับหูฟังตัวนี้ KAWA K20 ว่าเป็นยังไงนะฮะดีไซน์การออกแบบนะครับผมบอกเลยว่าตัวหูฟังออกแบบมาโค้งมนเพื่อที่จะให้เข้ากับรูปลักษณะของหูทั้งสองข้างเลยนะครับสำหรับใครจะเอาไปใช้หูซ้ายหรือหูขวาก็สามารถใช้งานได้เลยลักษณะการหมุนตัวนี้ของตัวหูฟังเนี่ยจะสามารถหมุนได้ทั้งหมด180 องศาเลยเพื่อรองรับทั้งสองหูแบบที่ผมบอกนะครับตัวไมโครโฟนสามารถพับเก็บได้อยากจะพับเอาไว้จุดที่ปากเรากำลังพูดหรือว่าอยากจะพับเก็บขึ้นมาข้างบนพกไปไหนมาไหนได้สะดวกแน่นอนตัวนี้ผมรับประกันได้นะครับเพราะสามารถพับเก็บได้ด้วยตัวปุ่มต่างๆนะครับลักษณะของปุ่มตรงนี้เขาจะมีมาให้ทั้งหมด3จุดด้วยกันนะครับนั่นก็คือตัวหูฟังนะครับจะสามารถเปิดได้นะครับ off on ได้ในการควบคุม มี volume ในการ control นะครับและปุ่มสุดท้ายที่เขามีมาให้สำคัญมากๆเลยคือการ control ไมโครโฟนได้นะครับในการเปิดปิดไมโครโฟน ซึ่งการกดเนี่ยจะอยู่ที่ตรงจุดของก้านไมค์นะครับในการควบคุม และสุดท้ายปุ่มในการใช้งานเนี่ยนะครับจะเป็นปุ่มสำหรับการกดรับสายหรือว่าวางสายนะครับหรือว่ากด pause กด play ก็ใช้ปุ่มตรงนี้แหละที่อยู่ข้างๆกับตัวไมโครโฟนนี่แหละนะครับจะเป็นปุ่มสำหรับการกดรับสายและวางสายนะฮะก็ลองใช้งานกันดูสำหรับตรงนี้นะครับต่อมาในการใช้งาน port นะครับในการเชื่อมต่อตรงนี้เขาจะมี port มาให้1 port ในการเชื่อมชาร์จพลังงานเข้าไปในตัวหูฟังโดยใช้สาย Type C ในการเสียบ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับถ้าเกิดไม่ชาร์จพลังงานเข้าตัวหูฟังก็จะไม่สามารถใช้งานได้ฉะนั้นอย่าลืมชาร์จพลังงานเข้าตัวหูฟังให้เต็มๆกันด้วยนะครับลักษณะดีไซน์ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับสามารถพับเก็บต่างๆ ได้แบบจัดเต็มเลยฉะนั้นเดี๋ยวผมพาไปเจาะรายละเอียดวัสดุกันต่อนะครับว่าลักษณะวัสดุจะเป็นยังไง ตัววัสดุออกแบบมานะครับตัวนี้จะเป็นพลาสติกน้ำหนักเบานะครับในการใช้งานสามารถใช้งานได้ยาวๆ บวกกับตัวก้านไมค์จะมี stainless steel มาผสมทำให้ตัวหูฟังมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับข้อมูลถือว่าจัดเต็มมากๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเจาะรายละเอียดการเชื่อมต่อกันบ้างนะครับว่าการเชื่อมต่อจะเป็นลักษณะแบบไหนและใช้งานยังไงบวกกับลักษณะของเสียงนะครับเดี๋ยวเราไปเจาะรายละเอียดกันนะฮะวิธีการเชื่อมต่อถือว่าง่ายมากๆนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับหยิบโทรศัพท์มาแล้วทำการกดไปที่ setting นะครับเมื่อกดไปแล้วก็ทำการเข้าไปที่ Bluetooth ทำการเปิดเพื่อเชื่อมสัญญาณ Bluetooth นะครับเมื่อเปิด Bluetooth แล้วเราก็ทำการเปิดตัวหูฟัง เมื่อเราทำการเปิดตัวหูฟัง ถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยสัญญาณจะเด้งขึ้นมาไวมากๆนะครับสำหรับตัว K20 เมื่อเห็นสัญญาณเด้งขึ้นมาแล้วเราก็ทำการกดไปที่ชื่อของตัวหูฟังหนึ่งที เพื่อทำการเชื่อมต่อตัวหูฟังเข้ากับตัวสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับเพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว จริงๆ ผมก็ไม่คิดว่าตัวหูฟังจะสามารถเชื่อมต่อได้ไวขนาดนี้นะครับด้วยระบบ AI ในการประมวลผลของเขาฉะนั้นระบบ AI 5.1 ที่มีมากับตัวหูฟังเนี่ยประมวลผลได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวในการเชื่อมต่อนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปเจาะรายละเอียดตัวเสียงกันว่าลักษณะของเสียงเป็นยังไงลองไปเจาะรายละเอียดกันดูนะฮะ
เรามาอยู่ในส่วนของการ test หูฟังแล้วนะครับสำหรับหูฟัง KAWA K20 นี่คือเสียงที่ทุกคนได้ยินกันนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ เสียงที่ทุกคนได้ยินนะครับได้รับการประมวลผลนะครับจากตัวหูฟังโดยระบบ AI 5.1 นะครับเสียงก็อย่างที่ทุกคนได้ยินกันนี่แหละนะครับรู้สึกประทับใจกันไหมครับ อันนี้ผมพูดปกติเลยนะครับ ยังไม่มีการ test ส่วนของ Noise เดี๋ยวผมจะพาไป test ส่วนของ Noise Cancelling นะครับว่าระบบการจัดการของตัวหูฟังจะจัดการได้ดีขนาดไหนนะครับ โดยการเปิดลำโพงนะครับ ผ่านคอมพิวเตอร์ของผมเลยแบบเสียงดังๆ ลั่นๆเลยนะครับ ยัด noise เข้ามาในตัวลำโพง แล้วมา test กับตัวหูฟังกันนะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไงลองไปฟังกันดูนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงกันชัดไหมครับ นี่คือเสียงจากไมโครโฟน KAWA K20 นะครับ ผมกำลัง test ในระบบ Noise Cancelling ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ตอนนี้ผมเปิดลำโพงเสียงดังมากๆนะครับ ผ่านคอมพิวเตอร์ของผมเป็นเสียงพูดของผมเองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงจากไมโครโฟนในการถ่ายทำของผมกันก่อนนะครับ
สามารถหมุนได้ถึง 180 องศาด้วยกันสำหรับตัวหูฟังและปรับระดับขึ้นได้เนี่ยนะครับ 180 องศาเช่นเดียวกันที่สำคัญตัวไมโครโฟนสามารถปรับระดับได้นะฮะอยากจะปรับระดับไว้ตรงไหนหรือเวลาเราไม่อยากจะใช้งาน
เสียงจะประมาณนี้นะครับ ทุกคนฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ เสียงเนี่ยฟังดังมากๆเลยใช่ไหมครับณตอนนี้เพราะว่าเสียงพูดผมเนี่ยดังมากๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียง ไมค์ KAWA K20 กันนะครับ นี่คือเสียงไมค์ KAWA K20 นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ตัดเสียงได้ดีมากๆเลยใช่ไหมครับสำหรับเสียง noise cancelling เนี่ยขนาดผมเปิดดังๆ หูฟังเนี่ยวางฝั่งเดียวกันกับลำโพงเลยนะครับ ฉะนั้นใครที่ได้ฟังแล้วก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ
ทุกคนครับจากที่ผมลองฟังเสียงดูแล้วนะครับ เสียงของ KAWA K20 ที่ผมฟังไปตะกี้เนี่ยนะครับ เสียงค่อนข้างที่จะ balance มากๆ balance แบบจัดๆเลยนะครับ ทุกคนผมบอกเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเสียงเบสเสียงกลางและเสียงแหลม ออกมาย่านทุกอย่างครบเลยนะครับ จากที่ผมได้ลองฟังแล้ว ฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าอยากจะได้หูฟังที่สามารถฟังเพลงแบบชิลๆไปด้วย หรืออยากจะพูดไปด้วยเนี่ยนะครับก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้นะครับ ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับตรงนี้ ลองตัดสินใจกันดูนะฮะ ข้อมูลครบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นการ test นะครับ และข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของเสียงในการตัด noise cancelling นะครับ มีระบบ AI ในการประมวลผลให้ด้วย ครบขนาดนี้ถ้าเกิดไม่ซื้อก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วสำหรับ KAWA K20 นะครับ สั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์ทุกอย่างผมแปะให้ด้านล่างหมดแล้วพร้อมราคารายละเอียดทุกอย่างเลย สามารถทักเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้เต็มที่นะครับ สุดท้ายอย่าลืมนะครับ กด subscribe ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ